มือแล้วนะคะไปเดี๋ยวเราไปตำส้มตำกันค่ะ มาตำส้มตำอินทผลัมกันนะคะเราเก็บมาแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่ตำส้มตำก็จะมีพริกขี้หนูสวน กระเทียม น้ำตาลปี๊บ มะเขือเทศปลาร้านะคะน้ำปลาน้ำมะนาวนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะเอาพริกขี้หนูลงไปก่อนนะคะ ตำพริกขี้หนูก่อนนะคะ หลังจากนั้นกระเทียมค่ะ น้ำตาลค่ะ ตามมาด้วยอินทผลัมนะคะเพราะอินทผลัมจะโขลกนะคะโขลกช้านิดเราเก็บสดๆนะคะจะกรอบนะคะ ตำแค่พอบุกนะคะ ตามมาด้วยน้ำมะนาวนะคะ เปรี้ยวหวานแล้วแต่เราชอบนะคะ น้ำปลาค่ะ ตำแค่บุกนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ ปลาร้านี่เราต้มสุกแล้วนะคะนัวมากเลยนะคะ ตามมาด้วยมะเขือเทศค่ะ กลิ่นมาแล้วนะคะ กลิ่นหอมมาแล้วนะคะยั่วน้ำลายมาแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ มาแล้วค่ะ ง่ายๆค่ะแค่นี้เองค่ะส้มตำ เป็นไงคะหน้าตาส้มตำอินทผลัม น่าทานนะคะ สรรพคุณของอินทผลัมนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลสดผลสุกผลดิบหรือผลแห้งนะคะจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของลำไส้ได้ดีนะคะทานผลสดๆแบบนี้ก็คือดีท็อกซ์ลำไส้นะคะล้างสารพิษสารเคมีในลำไส้ล้างไขมันในลำไส้นะคะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เห็นไหมคะอร่อยสุดยอด